เนาะ ไฟไหม้บอก
สวัสดีครับ ผมอ้ำ KSM คลิปนี้ผมจะมาจุดระเบิดควันแกล้งคนนะครับ นี่ครับระเบิดควันครับ มันมีแค่ควันลอยออกมานิดๆครับ ผมก็จะจุดตั้งเวลาไว้ครับ และแต่สถานการณ์และสถานที่ครับทุกคน ก็มาดูกันนะครับว่าแต่ละคนจะเป็นยังไง จะฮาแค่ไหน <laughs> เดี๋ยวก็มีคนมานอนครับเปลนี้ไม่ขาดสายครับ ผมจะตั้งเวลานะครับ โดยเอาระเบิดควันมัดกับ ธูปครับ แล้วก็วางไว้ตรงนี้ครับครับ กล้องที่หนึ่งผมก็จะซ่อนไว้ตรงป่าบอนตรงนี้นะครับ
เอ้า ไฟไหม้บอก อะไรวะ ระเบิด เอ้า ใครเอาอะไรมาอ้าม ภูมิใครเอาอะไรมาจุดนี่ ภูมิ อะไรใครเอาอะไรมาจุดวะมันจะระเบิดไหม อะไร อะไร
อะไร จุดไกลที่ โอ้มันซ้ายพี่กี้ชอบมานอนอยู่
โอ้ยนี่ตกใจหมดเลยนึกว่าไฟไหม้
โอ้ซ่อนกล้องไว้ด้วยดินี่กล้อง
ไหน
ในกระจก ครับทุกคนพี่กิ๊กก็ตกใจลุกออกจากเปลเลยครับทุกคน ชอบแอบมานอนเปลดีนะแกล้งซะเลย
เดี๋ยวจะโดนไม้เรียว เดี๋ยวหาไม้เรียวก่อน
ก็ไปคนอื่นกันต่อครับ
อืมแกล้งกันได้นะอย่าให้เอาคืนนะ
ครับตอนนี้ผมก็ได้เอาระเบิดควันไปวางไว้ใต้แคร่ที่พ่อกับแม่นั่งอยู่แล้วครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็น่าจะทำงานครับทุกคน
เอ๊ะวิ่งล้วน ว่าช็อตเล่น
โง่โง่โง่ อะไรครับแม่
เอ๊ะอะไรอยู่ระเบิดนี่นะ
แม่เดินกลองหน่อย
อ่า เอ้ย ถ้าแต่รถตุกๆถ้ารถตุกๆน้ำคนจะแซงนะไม่เจ็บแซงอยู่นี่นี่
กว่าแม่จะรู้ตัวครับเมื่อกี้ควันก็เกือบหมดแล้วครับ ผมจุดเอามาวางไว้
บอก
ครับตอนผมเดินมาแม่ไม่เห็นแบบเมื่อกี้
ก็คิดแต่เดินมายืนเฉยๆ คิดว่าตีไฟฟ้ามันลัดวงจร
อะไรวะ พี่อ้าว
พี่อาว่าหยุดอะไร พี่อาทักบ้างอีก
นี่ครับ
โอ๊ยตกใจหมดเลย
เมื่อกี้ผมอยู่ในบ้านได้ยินเสียงน้องจิ๊บเดินมาผมก็แอบมาข้างหลังบ้านครับทุกคน ตกใจไหม
ตกใจที่คิดว่าระเบิดฟุตบอลหนูไม่ไปนู่นแล้วเมื่อกี้
เซ็ตอีกไรครับทุกคน ผลงานก็ตามที่เห็นครับ ว่าจะแกล้งพี่โอด้วย แต่พี่โอก็ไม่อยู่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปเพียงแค่นี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ